สัญญาแต่งงานเป็นการป้องกันตัวของฝรั่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยเนาะ น้องใหม่นะคะ เพิ่งมาเที่ยว อ่า สองสามครั้งแล้วล่ะ ก็คบฝรั่งมานี่ก็เข้าปีที่สองแล้วเนาะ แล้วทีนี้ อ่า ฝรั่งขอแต่งงานนะคะ ก็เตรียมกระดาษเอกสารเพื่อที่จะมาแต่งงานที่นี่ แต่ว่านะคะ ฝรั่งทำสัญญายื่นขึ้น เพราะว่าเขา อ่า มีลูกเนาะ แล้วก็ลูกน้องที่มาเนี่ยกำลังท้องนะคะ กำลังท้องมีลูกด้วยกัน ทีนี้ ฝรั่งเขาก็พูดในมุมจริงๆแล้วมันก็ถูกต้องนะคะ ในสิ่งที่เขาพูดคุยปรึกษาเพื่อวางแผนไว้ชีวิตคู่มันไม่แน่นอน ชีวิตคู่ถ้าเลิกลากันไปเขาก็ไม่อยากเสียในสิ่งที่เขามีถูกไหมอืม ไม่รู้ว่าใครจะผิดจะถูกก่อน แต่เขาคิดเฉลี่ยเพราะสิ่งที่เกิดกับคนอื่นเป็นตัวอย่าง และหนึ่งสิ่งสำคัญฝรั่งคนนี้มีเพื่อน มีเมียคนไทย และเป็นคนที่แนะนำนะคะ เพราะเขาเคยเกิดปัญหามาก่อน แล้วเขาทำสัญญา อ่า ก่อนแต่งเนาะว่าสมบัติเก่าไม่ยุ่งเนาะ ทีนี้น้องเขาก็เลยได้คุยกับยายจ๋านะคะ ได้คุยกัน อ่า ว่าทำไงดีอะพี่ เรื่องตรงนี้มันดีไหม ยายจ๋ามองว่าเราก็ถามเคลียร์ เพราะเราป้องกันได้ อ่า การก่อนแต่งงาน หนังสือสัญญาเขาระบุมายังไง เขาอ่านให้เราฟังนะคะ จะมีทั้งทนายเนาะ มันไม่ใช่ว่าสามีจะขึ้นกระดาษมาปั๊บแล้วเราอ่าน แล้วการแต่งงานในอำเภอ ตัวเราก็จะมี เขาเรียกว่าคนไทยหรือว่าล่ามไปให้กับเราด้วยนะคะ เนาะ ก็เลยบอกว่า เราก็ทำสัญญาของเราด้วย ถ้าเธอทิ้งฉันก่อน เธอต้องรับผิดชอบชีวิตฉันนะคะ ป้องกันในตัว ตรงนี้ยายจ๋ามองว่าเป็นกระดาษที่กรอกไว้ แต่ถ้าฉันทิ้งเธอ ฉันไม่ต้องการอะไร ใช่ไหม เขาก็อุ่นใจนะ เขาก็อุ่นใจ ทีนี้เรามาฟังสัญญาฝ่ายชายนะคะ สัญญาฝ่ายชายเขามีลูกเก่า ลูกเขาก็ยังไม่โตเนาะ ประมาณ อ่า สิบเอ็ด ขวบ อ่า สำหรับเมียเก่านะคะ เลิกลากันไปแล้ว เขาทำสัญญาก็คือเขามีบ้าน มีเงิน ก็มีสมบัติเล็กน้อยเป็นของเขาที่มีมาก่อน ถูกไหม ทีนี้เขาบอกว่า เขาไม่อยากมีปัญหาถ้าเกิดอะไรขึ้นชีวิตมันไม่แน่นอน และก็กับคำพูดของเพื่อนด้วย แต่เขาเขียนสัญญาว่า ถ้าฉันตายไปสมบัติเนี้ยจะไปเป็นของลูก ส่วนหนึ่งเป็นของลูกชายที่เขามีก่อน ส่วนหนึ่งก็จะเป็นของลูกที่เราท้องด้วยกัน คุณเป็นแม่ คุณก็จะได้แค่ดูแล จะไม่มีสิทธิ์ซื้อขายนะ บ้านเนาะ โอเค เรื่องเงินในธนาคาร มีเท่าไหร่ส่วนเท่าไหร่เขาก็จะมี มีเปอร์เซ็นต์ของมา มันอาจจะใช้หมดก่อนเกิดขึ้นใช่ไหม เขาก็ไม่กะตรงนั้นนะคะ ประกัน อ่า คนละครึ่ง กับลูกคนแรกกับเมียเก่าเขาก็ทำไว้หมดเลยละเอียดนะคะยายจ๋ามองว่าถูกต้องแล้ว เขาป้องกันเขาเราป้องกันเรา ในเมื่อเขามีคำยื่นออกมาเราก็ทำได้เช่นกัน แล้วทีนี้น้องก็เอาคำนี้แหละไปพูดกับสามีสามีก็โอเคเห็นไหมเพราะว่าต่างคนต่างป้องกันความปลอดภัย เพราะฉะนั้นไม่ว่ากระดาษอะไรที่เขาให้เราเซ็นนะคะพยายามเอาความรู้พยายามไถ่ถามแต่ส่วนมากฝรั่งเนี่ยถ้าไม่ ขี้โกงจนเกินไปเนี่ยเขาก็จะพูดและสิ่งสำคัญนะการที่จดทะเบียนเนี่ยอยู่กับทนายนะคะอยู่กับเขาเรียกอะไรนะคนจดทะเบียนเนาะเขาก็จะอ่านให้ฟังแต่มันอยู่ที่เราว่าเราจะเข้าใจไหม แล้วก็ส่วนมากเราก็จะมีล่ามหรือมีคนที่รู้จักใกล้เคียงไปด้วยอยู่แล้วมันก็ไม่อันตรายตรง อะไรนะคะยายจ๋าเลยบอกว่าอย่ากังวล หนึ่งสิ่งสัญญาเขาดูแลเราแล้วตอนนี้เรากำลังท้อง อ่าสิทธิ์ที่เราเป็นแม่ของลูกเนี่ยมันจะดีอย่างก็คือลูกจะคุ้มครองเรานะอ่าเกิดอะไรขึ้น เนาะถึงแม้เราไม่ได้ สมบัติแต่มันก็ลงไปหาลูกเราก็ต้องดูแล จนกว่าลูกสิบแปดปีถึงจะเป็นสิทธิ์ของลูกสำหรับบ้านนะคะแต่ยายจ๋ามองว่าบ้านหลังนี้เนาะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นจริงๆหรือสามีเขาเสียเนี่ยมันก็จะต้องแบ่งนะคะคนของเราก็ต้องหาเงินที่จะแบ่งให้ลูกชายอันนี้ตามเปอร์เซ็นต์ที่ความสามารถอันนั้นเป็นเป็นเป็นเรื่องราวที่วันข้างหน้านะคะ อย่าเครียดจนเกินไปยายจ๋าก็เลยบอกอย่างนี้ ทำไมมันต้องเป็นอย่างเงี้ยฟังหลายๆคนนะเขาบอกว่าอย่านะถ้าจดทะเบียนแต่งงานอ่า เซ็นสัญญาก่อนแต่งฮะเพื่อนเขาแนะนำมานะคะยายจ๋าก็เลยบอกว่าคิดเอาให้ดีมันธรรมชาติเขามีของเขามาก่อนเขาก็ย่อมห่วง แต่วันนี้เขาให้เรา เราก็ อะไรอ่ะเขาเรียกเอามันตอนเนี้ยอืมปลาะมันตัวเนี้ย อ่ะเก็บมันทุกๆวันเนี่ยดีกว่าไหมอย่าคิดไปไกลเลยเราอาจจะตายก่อนเขาก็ได้ และหนึ่งสิ่งสำคัญเราอาจจะเป็นคนเลือกที่จะเลิกลาเขาก็ได้ นะคะ แต่สัญญาที่เราเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้เขารับผิดชอบเนี่ย ถ้าเรายันเข้าไปแล้วเขาโอเคเนี่ยยายจ๋าเชื่อเลยว่าเขาต้องโอเคเพราะเขาป้องกันของเขาเราป้องกันของเราและทนายที่นี่หรือว่าคนจดทะเบียนที่นี่เขาก็ต้องสนับสนุนเรามีสิทธิ์แย้งนะคะเรามีสิทธิ์ติงเนาะพูดคุยกันในแนวที่ป้องกันทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นอย่ากลัวกับการที่จดทะเบียน แต่งงานนะคะมีมีสัญญาก่อนแต่ง คุ้มครองตัวเขานะคะเราติงแล้วเราก็ทำสิ่งที่คุ้มครองตัวเราได้เนาะชีวิตขอให้มีความสุขในวันๆดีกว่า วันนี้เขาให้เราได้เอามันเต็มที่นะคะแล้วก็สร้างความสุขเต็มที่แล้วยิ่งเรามีลูกด้วยกันสิ่งนั้นยังไงก็มาถึงลูกเราถ้าเราไม่เลิกลาต่อกัน เนาะ อนาคตมันพูดไม่ได้เออเราจะบอกว่าเอาความหวังของเราเนาะก็คิดจะแต่งงานกับเขาก็อยากอยู่กับเขายันตายแต่อย่าลืมนะคะนี่เป็นเพียงเริ่มต้น ชีวิตยังไม่ได้มาอยู่ด้วยกันเลยแบบจริงจังเออจริงจังจริงใจเพิ่งจะเริ่มต้นจะมาแต่งงานแล้วก็จะมาอยู่ที่นี่เพราะว่ามีลูกท้องได้สามเดือนแล้วเนาะท้องได้สามเดือนแล้วก็เลยอยากให้อ่าฝรั่งเขาก็อยากให้ลูกเข้ามาคลอดทางเมืองนอกถูกไหมบ้านของเขาที่นี่เพราะสิทธิเด็กที่นี่มันดีกว่าอืมคิดถูกแล้วยายจ๋าว่าอย่างนี้นะคะแล้วตอนที่อยู่เมืองไทยเขาซื้อบ้านให้เขาทำนั่นทำนี่ให้ครอบครัวอันนั้นก็จงพอใจเถอะ แต่คุณต้องรับสภาพกับสิ่งที่มาอยู่ตรงนี้เพราะถ้าเรามีลูกอยู่ที่นี่เนาะปู่ย่าตายายที่นี่นะคะเขาไม่ได้มาอุ้มมาชูมาช่วยเหลือเราเลี้ยงลูกเหมือนอยู่เมืองไทยนะเออเราทิ้งลูกให้แม่เราไปทำงานได้กุ๊บเออจะไปไหนก็อิสระนะ นะที่นี่ไม่ใช่นะคะปู่ย่าเนาะเขาก็จะมีเวลาเป็นของเขาอ่าถ้าว่างหรือเขาเต็มใจจริงๆเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงให้เหมือนกับบอกล่วงหน้าจะไปไหนมาไหนแม่ว่างไหมวันนี้ขอฝากลูกหน่อยถ้าเขาสะดวกเขาก็โอเคนั่นคือนิสัยของฝรั่งหน้าที่ครอบครัวของใครของมันเธอสร้างลูกมาได้เธอก็เลี้ยงเองถ้าวันไหนฉันว่างถ้าวันไหนฉันพร้อมฉันโอเคฉันดูแลให้นะคะแต่ของขวัญ ตามวันเกิดวันคริสต์มาสหรือวันสวนสนุกหรืออะไรพวกเนี้ยฝรั่งเขาจะมีให้เด็กๆให้ลูกๆหลานๆนะคะแม้กระทั่งตัวเราลูกสะใภ้เช่นกัน อ่ายายจ๋าก็พูดอย่างนี้เออนึกเหมือนกันนะพี่แล้วยายอ่าน้องก็ยังไม่เคยมีลูก นะไม่รู้จะเลี้ยงลูกเป็นเปล่าว่างั้น อย่าคิดไปไกลอยู่ที่นี่ถ้าฝรั่งนะ ฝรั่งช่วยเหลือเราทุกอย่างอันนี้จริงๆนึกถึงตัวเองตอนท้องอุ้ยสามีดูดีมากดูแลเรานะเราก้มไม่ได้อะนั่งลงใส่รองเท้าเป็นเวลาที่มีความสุขแต่ว่ามันก็จะเหมือนกันทุกคนไหมก็ต้องย้อนมองตัวเองเนาะก็ขอให้โชคดีนะคะเพราะว่ากำลังอยู่หัวเรี่ยวหัวต่อกำลังคิดมากแล้วก็กำลัง ฟังกับคำแนะนำเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนแล้วก็มีความกลัวอยู่ในหัวใจนะคะสะใภ้ใหม่คนนี้เนาะอายุก็ยังน้อยนะคะยังไม่ถึงอ่าสามสิบเอ็ดปีสามสิบเอ็ดปียังไม่เคยมีลูกที่เมืองไทยนะเนาะเออมาสิสู้ๆนะคะลูกคือหลักค้ำประกันนะอันนี้คือส่วนหนึ่งแต่เราก็ฝาก อะไรไว้กับ อะไรไม่ได้อะเช่นกันคือไว้กับสามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แล้วก็กับลูกก็เช่นกันนะคะแต่อย่างน้อยตามกฎหมายเราเป็นแม่นั่นคือลูกของเขานะคะมันก็จะคุ้มครองสิทธิถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเราเราอยู่ประเทศนี้ได้ อ่าถ้าเกิดปัญหาใหญ่หรือว่ามีปัญหากับครอบครัวเราเดินเข้า หลวงหรืออะไรหลายๆอย่างมันมีสิทธิคุ้มครองแม่ของลูกนะเพราะเราสร้างประชากรให้กับประเทศนั้นๆนะคะอันนี้เป็นส่วนของเบลเยียมเนาะก็อยากเป็นกำลังใจให้นะคะเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเขาก็กลัวเราก็กลัวต้องยอมรับความจริงในเมื่อเขามีแผนที่จะทำมาแบบนี้เราก็มีแผนที่จะต่อโต้ตอบป้องกันตัวเองแล้วการเขียนสัญญาว่า อ่าถ้าเกิดคุณทิ้งฉันก่อนหรือเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบเป็นจำนวนเงินเขียนไว้เขาก็ต้องยอมรับ นะคะจริงๆแล้วอะเนาะตามสถานภาพ อ่าเขาจะย้อนมองเฮ้ยเมียฉันไม่ใช่ย่อยเว้ย เอาไหมฉลาดนะเนี่ยอืมเขาจะนึกปลื้มในใจได้ด้วยซ้ำนะคะไม่ได้ต้องการที่จะเอาของคุณแต่คุณก็ต้องป้องกันฉันด้วยถ้าเกิดอะไรขึ้นอันนี้มันแฟร์ๆเลยนะทั้งสองฝ่ายนะคะเนาะเพราะฉะนั้นอย่าหวังแต่จะได้หรือจะเอาอย่างเดียวนะคะพี่น้องจ๋า ให้เราคิดและเราคำพูดของเราจะทำยังไงให้เขาปลื้มจะทำยังไงให้เขามีความสุข อ่าและตัวเราด้วยนะคะอย่าคิดผลักดันที่จะดูแลแต่เขาให้แต่เขามีความสุขฝ่ายเดียว ตัวเราย่อมอ่าดึงดูดความสุขเข้าหาเราด้วยแล้วเราก็จะสร้างความสุขไปด้วยกันได้นะคะความดีดูแลเอาใจใส่เนาะความรักนานไปเดี๋ยวห่างหายนะคะแต่ถ้าไม่มีความดีผูกพันยายจ๋ามองว่าไม่ว่าคู่ไหนๆก็ไม่รอด เนาะอันนี้จริงๆ แต่ถ้า ถึงแม้จะทุกข์จะยากถึงแม้จะทะเลาะกันแต่มีความเข้าใจกัน เนาะต่อสู้ไปด้วยกันยังไงนะเราก็ไปด้วยกันได้ ทะเลาะเพื่อเคลียร์เคลียร์เพื่อหัวใจโล่งทั้งสองฝ่ายไม่ต้องคิดกันเอง นะคะไม่ต้องคิดมากเขาพูดได้เราก็พูดได้ นี่คือจุดหนึ่งที่เป็นนิสัยของฝรั่งถ้าเขาบอกว่าให้คือให้ถ้าบอกไว้ไม่ได้เขาก็พูดตรงๆอาจจะมีบางคนที่ไหลได้นะคะเพราะฉะนั้นเรา จะต้องป้องกันตัวเองยังไงอันนี้คือหัวใจสำคัญแม้มีสัญญาแต่งงานก็อย่าได้กลัวเขาสร้างสัญญาได้เราก็ร่างสัญญาให้เขาเซ็นได้เช่นกันนะคะคุยกันก่อนเนาะคุยกันก่อนเคลียร์ทุกเรื่องก่อนที่เราจะทำอะไรนะคะกระดาษทุกใบควรระวังนะคะถ้าความรู้เรายังไม่มีเราต้องหาผู้ช่วยเนาะอ่าแต่ชัดเจนสำหรับเพื่อนๆพี่ที่นี่แต่งงานเนี่ยยายจ๋าเห็นแล้วว่า ต่างคนต่างต้องมีล่ามนะคะกับการที่เข้าไปจดทะเบียนในอำเภอ เนาะไม่ใช่เราสุ่มไปคนเดียว นี่ตรงนี้ที่เป็นสิ่งที่จะช่วยเหลือเรามากๆนะคะพยายามติดต่อเนาะคนไทยแต่ละประเทศก็จะมีพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่นานหรือว่าคนที่ทำที่สถานทูตเขาก็จะมี รับจ้างแปลภาษาหรือว่าล่ามพวกนี้นะคะเนาะเราก็จะหา ได้ง่ายและช่วยเหลือกันได้ง่ายนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะความตื่นเต้นของน้องท้องก็ท้องนะคะหงุดหงิดก็หงุดหงิดพอสามีเอ่ยเรื่อง ทำสัญญาก่อนแต่งเกี่ยวกับสมบัตินะคะน้องก็เลยหงุดหงิดก็เลยถามมาที่ยายจ๋ายายจ๋าก็ขอตอบมาเป็นวิดีโอเลยนะคะพี่น้องจ๋าอย่ากลัวนะคะอย่ากลัวเนาะ อ่ามันเป็นธรรมชาตินะคะเขาก็รักตัวเขาเขามีลูกเขาแล้วก็สิ่งที่เขามีมาก่อน เรามาจิกวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะเก็บเข้ามาใส่กระเป๋าเราแล้วอุ่นใจดีกว่าเนาะอย่านึกไปถึงไกลแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราป้องกันไว้แบบนี้อย่างน้อยเราก็มีพื้นฐานพื้นที่อุ่นใจก่อนที่จะก้าวออกไป นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขและสมหวังเนาะสุขภาพแข็งแรงนะคะถ้าชอบ วิดีโอนี้ก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เจ้าของเรื่องด้วยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะเกี่ยวกับการ แต่งงานกับหนังสือสัญญาก่อนแบบนี้นะคะถ้าใครมีประสบการณ์หรือเจอปัญหาอะไรก็มาคอมเมนต์ฝากบอกน้องเขาด้วยเนาะกำลังในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อตัดสินใจที่จะแต่งงานจะจดไม่จดนะแต่มันก็ต้องจดป้ามีลูกแล้วเออ <laughs> จะได้เอาลูกมาอยู่เมืองนอกเนาะ สู้ๆนะคะสวัสดีค่ะ